สวัสดีค่ะ สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะ ที่เดินทางไปท่องเที่ยวกับหอบหัวใจไปท่องเที่ยวในครั้งนี้ ในครั้งนี้เราจะพาคณะทุกท่านนะคะไปเยี่ยมชมในส่วนของวัดปากน้ำจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง นะคะ ก็มีอายุมากกว่า 200 ปีด้วยกันนะจ๊ะ วัดปากน้ำบุ่งสะพัง จังหวัดอุบลราชธานีเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านปากน้ำหมู่บ้านเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 200 ปี โดยกลุ่มคนที่เดินทางอพยพตั้งเมืองอุบลราชธานีพร้อมเจ้าพระวอและเจ้าพระตา ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อเงิน 700 ปี พระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนล้านช้าง อายุ 700 ปี หลวงพ่อนาคปก พระพุทธรูปนาคปรกหินทรายศิลปะยุคทวารวดี อุโบสถมิตรภาพไทยอเมริกันที่สร้างขึ้นจากความช่วยเหลือของทหารหน่วย Creation กองทัพสหรัฐอเมริกา ที่เข้าประจำการณฐานบินอุบลราชธานี เป็นอุโบสถที่มีสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่างแบบกลางอุบลราชธานีและเวียงจันทน์เข้าด้วยกัน หลวงพ่อเงิน 700 ปี วัดปากน้ำ เป็นพระพุทธรูปศิลปะเชียงแสนล้านช้างอายุ 700 ปี เป็นพระชัยหลังช้างหนึ่งเดียวแห่งอีสาน หลวงพ่อเงินเป็นพระพุทธรูปที่มีความเกี่ยวข้องกับการสถาปนาเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยแห่งค่ายนักรบในอดีต ขุดพบเมื่อปีพ.ศ. 2515 นั่นเองนะจ๊ะ สำหรับท่านไหนที่จะเดินทางมาเที่ยววัดปากน้ำก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ